รักเลยเหรอคะ
มันพูดเองกับปาก
พี่โจ๊กไอเหว่งมันบอกรักด้วยอ่ะเอามันนะ
ใช่บอกว่ามันรักด้วง มันพูดจริงท้ายก่อนวางอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้โกหกด้วย
เอาไอ้เงียบไหมอ่ะ
โอ๊ยทำไมยิ่งคุยมันยิ่งแย่มันไม่ใช่เลยอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไป
พี่จ่ายอยู่ไหน ทำไมอ่ะ
เลขสามร้อยสิบเลขสามร้อยสิบ
จะขับไปรับอ่ะ ตลาดไหนคะ
เลขสามร้อยสิบสามร้อยสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสามร้อยสิบแป๊บนึงค่ะ
โอเคโอเค โอเค
พี่จ๋า
อือฮะ
โอ้ย
ถึงแล้วเหรอถึงตู้แล้วเหรอ
งั้นเดี๋ยวพอ
เฮ้ยเขาดูพอแล้วเฮ้ย
ไปที่เกาะแล้วต้องไปหา
ลองกินดิเค็มนะเว้ยผมเคยกินอาหารเม็ดหมาเค็มเค็ม
อ่ะพี่โจ๊กปะเนี่ย
ครับ
พี่โจ๊กแค่คนที่เป็นกรรมการ อันนี้เปล่า
อ๋อ
นักร้อง
อ๋อใช่ครับ
ยังไม่เสร็จสมมติเรายัง
ผมซันจินะจำผมได้เปล่า
ไหนร้องเพลงสิ
ฮะ
ร้องเพลงสิ
ไม่แต่พี่จ๋ายังอยู่ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นถ้าคุยเสร็จ
ได้ได้ได้นั่นเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
เฮ้ยไม่เอาโหถ้าร้องนานไม่ต้องเอาร้องแป๊บเดียว เดี๋ยวจะไปแล้ว
ร้องเพลงเพลงหนึ่งเพลง
ขอบคุณค่ะ
เอาท่อนฮุกอย่างเดียวนิดนึงท่อนฮุกอยากร้องเพลงอะไรร้องดิ
ได้ได้
เอาดิเอา
เฮ้ย
เอ็งเฮี้ยนหรือเปล่าเอ็งสักถุงดิเร็วๆให้มีอาหารหรือเปล่า
ๆเออลืม
ฟัง
มีโจ๊กเอาเปล่า
มีแล้วครับมีแล้ว ต้องแวะไปกินที่ร้านปะเนี่ยเออแวะไปกินที่ร้านเอาไหม
ไปดิ
เฮ้ยโอ้โหเอาท่อนฮุกอย่างเดียวก็พอ
ไม่ผิดหรอกที่ เธอ จะทิ้งฉันไป
ไอสัตว์เด้อเดี๋ยวลืมมาร้องเพลง
ไม่ผิดหรอกที่เราไป กัน ไม่ได้ ห้ามเจ็บในวันนี้ จะขอรับมันเก็บ ไว้ ก่อนเธอจะทิ้งฉัน
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยพอแล้วเฮ้ย เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอแค่นี้พอจำเสียงได้แล้ว
โอเค
เข้าใจร้องนะไอ้สัตว์
ขอบคุณครับอุ้ย
ร้องเล่นร้องเล่นร้องเล่นเขาร้องเพราะเขาร้องเพราะข้าเคยฟังเขาร้องที่บ้าน
ห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์เพื่อน
ใช่จำไว้ไม่ผิดหรอกจำไว้เองไม่ต้องมารู้สึกผิดหรอกจำไว้
รู้สึกผิด
ได้ยินที่เขาร้องก็เปล่าจำไว้
เนี่ย
อะไร
ไม่เองคิดอะไรเองก็ไม่พูดอ่ะ
ข้าไม่ได้คิดอะไรข้าพูดเล่นไปเรื่อยอ่ะข้าคิดอะไรข้าก็พูด
ไม่ถ้าไม่อย่างนั้นเองจะประชดอะไรแบบนั้นทำไมได้เองไม่ได้พูดทำไมรถคันนี้แม่งเร็วจังวะ
เออดีแม่งโคตรพูดป้าดเลยอ่ะ
โอ้เมื่อกี้หมุนจอข้าแบบ
ข้าเกิดอุบัติเหตุโคตรบ่อยอะคันนี้โดนแบบสวนเลนแล้วปุ้มทีเดียวสลบหลายรอบมาก
ทำดีๆ
ใครโทรมาวะ ไอ้นารอที่ท่าเรือเดี๋ยวไปพร้อมกันโอเคโอเค น่าจะพูดตามทำไมวะนะ
เอามันคอดำกันหมดเลยนะประเด็น
เอาข้าวผัดอันนึงครับเลขสามร้อยสิบ
สามสองเจ็ดครับ
เท่าไหร่อ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ
เองกินนะเปล่า
ห้าร้อยฮะ
ไม่กิน
เลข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 อะไรนะ
ข้าก็ไม่กิน
สามร้อยสิบ
เอียงวะ
ทำไม
บริสุทธิ์
เจอไออาร์ตอีกแล้วว่ะ
ข้าถามเองแล้ว
มาเจออาร์ตคิวแรกตลอดเลย
เฮ้ยยังไม่กินเหรอ
แล้วจูนมาเป็นไง
เรามาดิ
ครับ
กระเป๋าสิบเจ็ดค่ะ
อะไรนะ
เรามีจูนยังไม่มาเรามีจูนก่อน
ให้ใครจูนอ่ะ
กระเป๋า
สามเจ็ดห้าครับสามเจ็ด
มานี่มานี่มานี่ข้าจะชวนไปนินทาคุณด้วย
เฮ้ยข้ารู้สึกผิดว่ะ
ไอ้ด้วง
ครับ
ไอด้วงไม่เข้าเวร
ไอ้ด้วงไม่เข้าเวรนะ
ไอด้วงไม่เข้าเวรไอด้วงบิด
ข้าไม่เกี่ยวนะ
ด้วงงั้นเหรอ
ไอด้วงบิด
เฮ้ยโอ้โหโจ้หกเลยสัตว์แค่จะพิกำแพงแม่งเอ้ย
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้จ๊อกไอ้จ๊อก
เลขอะไรสามร้อยสิบสามร้อยสิบอะไรวะ
เขาผัดถก
ไอเวง
ข้าวผัดจานนึงครับข้าวผัดจานนึงผัดจานนึงครับ
อีด้วย
เวงมานี่
จังเลยฮะ
เวงมานี่ พูดเลยพูดอย่างนี้เลย
ระวังไม่ขึ้นนะระวัง
เนี่ยแล้วไอนาจะมาหรือเปล่าโจ๊ก
ไอ้นามไปหยุดรอที่ท่าเรือ
พูดว่าเราไม่ได้แบบเราเป็นเพื่อนกัน พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะ เองทำให้ไอ้โจ๊กกับไอนาเข้าใจข้าผิด
มากเหรอ ฮะคนอื่นคิดมากเหรอ
รู้สึกไงก็พูดไปดิวะ
ไอนากับโจ๊กเข้าใจข้าผิดแล้ว
แต่ข้าข้าบอกพี่เฉินไปแล้วไง
ว่าแล้วพี่เฉินได้บอกกับโจ๊กหรือเปล่าเองบอกพี่เฉินว่าอะไร
จะเอาเยอะยาวเป็นกิโลเลยคุยกันหกนาทีอะ
กระเป๋าห้าสี่ห้าหนึ่งครับ
ไม่เอาไม่อยากเสียแสนหนึ่ง
เราเองไปพูดกับไอนาว่าอะไร
ข้าเราบอกว่า ลืมไปแล้วอ่ะ ลืมว่าโทษทีดวง
เองพูดว่าเองบอกประมาณว่าแบบเราไม่ใช่เพื่อนกันนะ
ก็ไม่ใช่เพื่อนกันไง
เราเป็นเพื่อนกันเองโอ้ยเองไม่เล่นได้ไหมเนี่ยข้าจะเอาพ่อกับแม่มาตีเอง
แค่นี้เขาก็ตีค่าเป็นลูกแล้ว
ไม่เร็วๆเองอย่าพูดให้มันดูมีอะไรได้ไหมมันไม่มีอะไรอะขอร้องคือเอ้ยทุกคนเป็นพยานหน่อยเฮ้ย
เอ้ยหม้อทุกคนเรื่องอย่าไปใส่ใจมันเละ
อ้าวก็ด้วงกับเวงเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ
อ่ะอ่ะโดยดวงโดยโดยไอ้เปียกบอกไง
ใช่ใช่คุณโจ๊กป่ะครับ
ครับ
เวงเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ
เอ่อผมขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
คือแบบว่าอ๋อ
ผมอยากจะซื้อสเปกเตอร์ต้องไปจูนกับช่าง
อ๋อช่างริ้วรอยชื่อพี่ริ้วรอย
ช่างริ้วรอยบอกว่ามาจากโจ๊ก
ใช่ ใช่บอกว่าจูนสูตรเดียวกับผมช่างพี่ริ้วรอยเขาจูนให้
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กฟังที่ลูกแมวพูดดิ
ด้วงกับเวงเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ
เองอะไม่ต้องพูด
มึงอะมึงอะไม่ต้องพูดมึงอะ
ไม่ต้องพูดลูกแมว
จะไปให้ยัง
ลูกแมวก็โดนเหมือนกัน
ไอ้นารออยู่ที่ท่าเรือ
เล่นกับไปไปไป
เสื้อดำ
เสื้อดำอะไรครับ
ไม่เสื้อดำของผมคุณเอาเสื้อฟ้า
เสื้อฟ้า
เทปเทปกระเป๋ามาเลย
สามสอง
โอ้ย
กินกดเลยค่าค่าไม่ทำอะไรเลย
โอ้ย
เขาชื่อริ้วรอย
ไอ้โจ๊ก
ฮะ
แม่งแย่กว่าเดิมอีก
ไม่รู้ข้ามไปสนมันเรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของข้า
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้ข้าได้ยินแต่ไอ้เบงพูด
เรื่องของเองอ่ะก็มันคือเรื่องของข้ามันก็คือเรื่องของเองหรือเปล่าเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ไอ้นามีเรือเปล่า
มีอยู่
ไปนี่เมื่อกี้เจอไอ้เบ่งมาเอ้าโอ้โหไม่เอาเพื่อนเลยเฮ้ย
นั่นไงว่าชาวบ้านเขาไปเจอมาแล้วไงต่อเล่าให้ฟังนี้เอาแล้วคุยกับพี่ด้วงหรือยัง
คุยแล้วเนี่ยมาด้วยเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ว้าวใครง้อใครก่อนต้องเหล่าละ
ไอ้เบ่งมันบอกไอ้เบ่งท่าทางมันปิ๊งไอ้ด้วงชัดเจนมันคุยกันชัดเจน
ทำไม
ฟังก็รู้ว่ามันเล่นมาก
มันไม่เล่นมันพูดจริง
ในเหล่าสิ
เบิกเรื่องดิไอ้นาเบิกเรื่องดิ
ถ้าป๊าป๊ามาม้าอยู่มันไม่พูดแบบนั้นเองไม่ได้ยินที่ลูกแมว
ไปขึ้นเรือ
เอาแล้วมันไปกันได้ไงมันนั่งได้กี่คน
นั่งได้ห้าหกคนคันเนี้ย
ทำให้หน่อยเหลามา ยังไงเล่ามา
ก็ไปกินข้าวมา แล้วก็ไปเจอแล้วไอ้เหว่งมันก็ติดเล่นอยู่ดีอะ
ติดเล่นว่ายังไงเล่นยังไง
เขาบอกว่าไอ้เหว่งพูดไปไอ้เหว่งเองทำให้ไอ้โจ๊กกับไอ้นาเข้าใจข้าผิด แล้วมันก็บอกว่ามันบอกพี่เฉินไปหมดแล้ว
บอกว่าอะไร
ก็พอข้าบอกว่าบอกว่าอะไรแล้วมันก็บอกว่าจะคุยยาว
จำไม่ได้ได้ยังไงเป็นคนเล่าอ่ะ ไอ้นี่มันกวนตีนต้องเอาสักหน่อยแล้วปะ
ไม่ได้มาเข้าเวร เสียเงินเยอะนะ
พี่โจ๊กจ่ายไง แล้วสรุปคือใครง้อใครก่อน
เขาง้ออยู่ไอ้โจ๊กมันจะง้อเขาได้ไง
พี่โจ๊กทำไมเงียบวะ
เสียงลมดังอะไรนะ
น่าเกลียดมากเลยอ่ะพูดกับหนูว่าอะไรนะสองสามวันคุย ฟอร์ม เลย
มันก็ยังไม่หายหรอกไอ้นาตอนนี้เมื่อกี้ยิ่งคุยกับเหว่งยิ่งแย่
ข้าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยมันเรื่องของเอ็มไม่ใช่เรื่องของข้านี่
ลอง
โจ๊กบอกที่กำลังขับไปก่อน
ใช่ครับ
กลับไปเลยกลับไปเลยเพราะว่าเสร็จหมดแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วเหรอแล้วเรือผมมันมีของอยู่ในเรือผมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เข้ารถเลยโจ๊ก
ไม่คือเรือมันหายต้องพาวเดี๋ยวพาวก่อนแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวรอรอที่เรือ
พี่โจ๊ก
ไอ้นาจะใส่ไฟทำไมอ่ะ
ใส่ไฟอะไร
ไอ้นาพูดความจริงดิไอ้นาจะโกหกทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรเรื่องพี่โจ๊กเหรอ
ก็เมื่อกี้
เรื่องอะไรเรื่องเรื่องคนชื่อเหว่งเหว่งเหรอ
ไม่ใช่ก็บอกไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ลอกไม่เป็นอะไรแค่อ่านข้อความไม่ฟังก็เปล่า
ไอ้นาแอบ
เปิดข้อความอ่านปะล่ะ
เฮ้ย
แล้วไหนบอกสองสามวันไงไหนบอกสองสามวันไง
นี่เดี๋ยวไปถามพี่เฉินเลยเนี่ยเดี๋ยวเจอพี่เฉินแล้วดูดิไอ้เบ่งพูดว่าอะไรดูดิ
เออ
ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะก็มีช่วงหนึ่งที่หนูไม่ทันได้ตอบข้อความว่าก็ทักมายิกเลยอะ
สรุปไอ้นาไว้ใจได้ปะวันเนี้ย
เอาแล้วเงียบทำไมอะ
ลมดังลมแรง พูดอะไรพูดอะไร
เด็กแบบนี้วะ เองเองเป็นยังไงเองก็พูดสิมันจะได้คุยกันรู้เรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวถามพี่เฉินเลยพี่เฉินอยู่นี่พี่เฉินเป็นคนคุยเนี่ยถามพี่เฉินเลย
รอรอจอด
เนี่ยถามพี่เฉินนี่ไอเบกมันพูดว่าอะไรเนี่ยเอาดิเมื่อกี้ไอเบกมัน มันเจอมันที่พูดมันบอกว่ามันคุยมันบอกพี่เฉินฟังหมดแล้ว
ตั้งหกนาที
อะไรหรอ
ไอเบกมันพูดให้พี่ฟังว่าอะไรพี่บอกมันดิ
หรือเปล่า
รู้ได้ไงตั้ง
อ๋อได้คุยได้คุยทำไมเหรอ
ไอเวงบอก
อ๋อ
ก็เมื่อกี้ไปเจอมันที่เมื่อกี้ไปเจอมันที่ฟู้ดใช่ไหมไอ้โดนถามมันก็บอกว่าโอ้คุยกับพี่เฉินไปเล่นบอกพี่เฉินไปหมดแล้วบอกไปแบบเนี้ย
ใช่
หรือบอกเรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องอะไรล่ะ
พี่ได้โทรคุยกับเขาหรือเปล่า
คุยต่อหน้าดีกว่าเชื่อเรื่องเนี้ย
มันจะคุยกับใคร
ไอเวงไอเวง
คนชื่อเวงเวงไหนวะ
ไอ้สัตว์ปะทองก็บอกว่าเนี่ย
โกหก
อ๋อไอเวงไอเวงนั่นไอเวงที่ทำฟู้ดเหรอ
เออนั่น
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อได้คุยได้คุยได้คุยทำไมเหรอ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาว่ายังไงมาถึงเอาเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรพี่ด้วง
พี่โทรคุยเรื่องอะไรอ่ะ
เออหมายถึงว่าด้วงด้วงจะเรื่องอะไรด้วงจะเอาเรื่องอะไรล่ะ
เอ่อพี่เฉินครับพี่ต้องชุบชีวิตพี่โมเรือเขา
เออผมพาวเรือหน่อยใครมีตังค์บ้างของขอตั้งพาวเรือหน่อยครับเลขสามร้อยสิบ
สามคนมั้ง
ที่คนสลบเลย
ปล่อยไปเลยเรือใช่
เลขสามร้อยสิบเลขสามร้อยสิบ
หนูมี เอ ดี ปล่อยเลยก็ได้ค่ะหนูชุบให้
แต่ผมพาเขาไปโรงพยาบาลก่อน
เลขสามร้อยสิบครับสามร้อยสิบ
ใครมีน้ำอาหารบ้างอ่ะ
ขอขอตังค์หน่อยจะพาวเรือเอาของเลขสามร้อยสิบ
เลขหกสองสี่
บ้าบอเมื่อกี้เดินทะลุบันได
เฮ้ยไม่มีใครมีตังค์เลยเหรอเลขสามร้อยสิบมีไหมจะพาวเรือ
ไม่มีครับ
มีพันเจ็ดอ่ะ
น้องไม่
ไม่มีเงินสดเลยครับ
หนูมีหนูมีพันเจ็ดอ่ะ
โจ๊กเลขอะไร
นี่บอกอะไรเอา
ตังกันได้ไหม
ซันซันต้องซันต้องวางก่อน
เลขสามร้อยสิบสามร้อยสิบ
เอาให้สามร้อยสิบให้โจ๊กหน่อยครับบางพี่ใช้สติในการคุยด้วยทุกอย่างอ่ะเย็นๆอันนี้ช่วยนะ
ว่าไงด้วงว่าไง
เปล่าพี่จำไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ฮะอะไรพี่ลุงสรุปยังไงเนี่ย
มันบอกว่ามันชอบมันจีบอยู่
พี่จอยแหว่งมันจีบพี่ร่วงอ่ะ
ไอ้ด้วงมันก็รู้แต่มันไม่ยอมบอก
มันชอบมันจีบอยู่ ใช่มันบอกว่ามันชอบมันจีบอยู่ ไม่รู้ก็มันพูดก็พอถามสุดท้ายมันก็พูดแต่จริงๆว่ามันรักดวง
รักเลยเหรอคะ
มันพูดเองกับปาก
พี่โจ๊กไอเหว่งมันบอกรักด้วยอ่ะเอามันนะ
ใช่บอกว่ามันรักดวง มันพูดจริงท้ายก่อนวางอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้โกหกด้วย
อ้าวไอ้เงียบไหมอ่ะ
โอ๊ยทำไมยิ่งคุยมันยิ่งแย่มันไม่ใช่เลยอะ
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไป
มันพูดอ่ะมันพูดอย่างนี้เลยอ่ะ พี่ถามว่ามึงพูดว่าอะไรนะมันบอกว่าพี่ถามว่ามึงรักด้วงเหรอมันบอกเออผมรักด้วง
ไอ้สัส
ทักมานะ จ๋า
เป็นไรเคิร์ดอ่ะ
ไงวะ จำไม่ได้
ไปเคลียร์เลย
หนึ่งแสนไม่ตายหาไม่ได้เอ้ยอย่าเลยเชื่อพี่ดิน้องหนึ่งแสนอะ แพง อ้าวมอไซค์หาย
ไล่เคิร์ดอ่ะ
มอเตอร์ไซค์หาย
จะส่งแล้วใช่ปะ
นี่ข้าบอกข้าไม่ได้คิดอะไรเองจะคิดมากทำไมเนี่ย
ไหนไหน
ข้าไม่ได้คิดข้าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ไอ้จาหลงไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ว่าไงนี่
ก็บอกไม่เป็นอะไรข้าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
แล้วสรุปไงอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้สนใจ
แล้วแล้วสรุปไม่แล้วสรุปด้วงด้วงเป็นแฟนมันสรุปงง
ไม่
แต่ไม่ได้เป็นนี่เพราะว่ามันจีบอยู่
ไม่ได้จีบด้วยซ้ำอ่ะ
ก็มันพูดอยู่ว่ามันจีบอยู่บอกว่ามันชอบ อะไรก่อนวางพี่ถามว่า อะไรพี่ถามว่าสรุปมึงรักด้วงไหมมันบอกว่าใช่ผมรักด้วง
มันพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
จริง ถามมาสิว่ามันพูดจริงเปล่า เนี่ยไม่ต้องเอาพี่เฉินไปก็ได้เราไปถามเองเลยเนี่ย
ไปเร็วไปบ้านกัน ไอ้นะครับ ไอ้เดี๋ยวขับให้
ไป
นั่งรถอยู่หรือเปล่า ไอ้นาเปิดเลิกก่อนดิ
ไม่ได้ไม่ใช่รถ
เป็นเพื่อนกัน
อ้าวแล้วไอ้นาคันไหนอะ
มีคนมาส่ง
เอาชิบหายแล้วมอไซค์หายไปไหนไม่รู้เนี่ย
เพื่อนกัน
อ่าปีเตอร์ปีเตอร์ไปครับ
อ๋อโอเคไปบ้านครับไปที่บ้านขึ้นรถขึ้นรถ
มันแกล้งเล่นหรือเปล่าแต่ว่าปกติมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ
เอ้าด้วงไม่ขึ้นมาทำไง
ด้วงขอตักลง
เดี๋ยวหนูเหม่อแป๊บนึงนะ
ก็อย่าลง
ในแก้วผมว่าเฮี้ยสุดพี่เฉิน <laughs> ตั้งค่าภาพยังไงเหรอครับ เอ่อ texture แค่